ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยดิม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเลยลืมเลย
อ๋อเออ อะไร
นี่นี่ดูอะไรนี่นี่นี่มึงดูอะไรนี่ก่อน
ไม่เอาขอตัดคลิปก่อนมึงอย่าเพิ่งมากวนได้ไหมแยกห้องไปเลยไป
ฟ้ารู้ บอกให้ รู้ นับหนึ่ง
โอ้ยแยกห้องกูแยกห้องกับมึงแต่แรกดีกว่าอะไร
นี่นี่เอากูดูมาแล้วนะอ่ะดูอ่ะ
ไหน ดูไหนมึงหลบหลบไปดิไหนเอาทีวีมาเอยเอารีโมทมารีโมทมา
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันมีอะไร ไม่ใช่จำจำสแกร์มากูตบนะ
เออนะเปิด มึงเปิดดูก่อนเชื่อกูมันของดีจัดๆเลย
อ่ะ อ่ะไหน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 เดี๋ยวกูดูดิ
เอออ่านนะก่อนนะมีอะไรเรียกนะ
เออ โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมวันนี้ผมมีร้านขายไอดีแท้ราคาถูกมาแนะนำครับผมนั่นก็คือร้าน Mikey Shop นั่นเองนะครับผมก็ระบบเติมเงินนะครับผมสามารถเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมทางร้านเนี่ยถ้าเกิดเราสั่งซื้อเนี่ยจะได้รับสินค้าทันทีจากการซื้อนะครับผมแล้วก็เป็นร้านที่ขายไอดีแท้ที่ถูกที่สุดนะครับผมปลอดภัยเครดิตแน่นอนนะครับผมแน่นแน่นอนนะครับผมก็ระบบปลอดภัยแน่นอนนะครับผมประกันสำหรับสินค้าทุกสินค้าเลยร้าน Mikey Shop นั่นเองครับผมหน้าหลักก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมส่วนร้านค้าเนี่ยก็จะมีเริ่มตั้งแต่เปลี่ยน ไอ ดี แท้ได้ทุกอย่างครับผมแล้วก็มีแบบว่าผ้าคลุมมากมายเลยผมแล้วก็ยังมีอ่า Minecraft Windows สิบ ด้วยนะครับอันนี้ผมก็แบบเออน่าซื้ออยู่นะผมว่าจะซื้ออยู่นะครับผมแล้วก็มีอ่ายศต่างๆในอ่า Hypixel ด้วยนะครับผมยังไม่พอนะครับก็มันยังจะมีอ่าไอ้นี่อีกครับผม Netflix นะครับผมมันจะมียังให้ซื้อ Netflix อีกนะครับผมอันนี้ตอนนี้สินค้าหมดนะครับแต่เร็วๆนี้จะมีสินค้าอีกมากมายแน่นอนนะครับผมนะทางร้านบอกมานะครับผมก็ราคาถูกมาก ยี่สิบ บาทเองนะครับผมคือมันจะเป็นระบบ random ครับผมว่าจะเป็นอ่าเราจะได้ standard หรือพรีเมียมหรือ ultra นั่นเองนะผมถ้าเกิดได้สุ่มได้ ultra นี่ถือว่าดีพอสมควรเลยแต่ถ้าเกิดรหัสเนี่ยมันมีอาการแบบว่าบกพร่องนิดนึงก็สามารถติดต่อได้ทางแอดมินได้เลยนะครับผมแล้วก็มันจะมี YouTube Premium ด้วยนะครับผมบางคนที่แบบว่า YouTube Premium มันแบบว่าคิดว่าแบบมันแพงเกินไปก็อันนี้เลยครับร้าน Mikey Shop นะครับยี่สิบห้า บาทนะครับตอนนี้ในสต็อกมีห้าสต็อกแต่เร็วๆนี้น่าจะมีอีกเยอะเลยนะครับผมรายละเอียดสินค้าก็ลองดูกันได้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ Spotify นะครับผมก็คือที่เราชอบฟังเพลงนี่แหละนะครับผมก็จะมีระบบ random เหมือนกันนะครับผมก็ประกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะสุ่มว่าจะเป็นพรีเมียมหรือแบบ Family นั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับก็อ่านแบบว่าอ่านแบบอ่านรายละเอียดดีๆนะครับผมร้านนี้บอกบอกได้เลยว่าเป็นร้านที่คุณภาพแน่นอนนะครับนะก็ที่สำคัญราคาถูกแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าลืมมาจับจองร้าน Mikey Shop กันเยอะๆนะครับผมก็มีระบบเติมเงินแล้วก็มีให้เราดูประวัติการซื้อด้วยว่าเราซื้ออะไรไปบ้างอยากให้ช่วยเหลืออะไรก็ติดต่อทางเขาได้เลยนะครับนะก็ตามนั้นนะครับผมไปละบ๊ายบายเจอกันครับผม
เฮ้ยบอย
หืม
เจ๋งว่ะเพื่อน
Very good บอกเลยเพื่อนของดีจะจัด
เฮ้ย อย่างนี้คือแบบถ้ากูจะดู Netflix จะแบบเอา YouTube Premium อย่างนี้กูก็ซื้อได้เลยดิ
Very good เลยเพื่อน
เอาถ้ากูอยากได้ไอดีแท้กูก็ซื้อได้เลยดิเฮ้ย
ใช่
ดีว่ะ
ของดี
ช่วงนี้กูอยากได้ผ้าคลุมด้วย
จัด
จะอยากได้ ผ้าแล้วเมื่อไหร่มึงจะลุกจากเตียง
Very good
<laughs> เฮ้ยไม่ เมื่อไหร่มึงจะลุกจากอ่างน้ำ
กูแช่น้ำอยู่เพื่อนใจดิ
เร็วๆวันนี้ไม่
อะไร
วันนี้ไม่ถ่ายไม่หรอวันนี้เรานัดฟิล์มไว้นี่
เออเออเออไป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 
ไปเร็วๆ โหมาถึงก็มืดเลยเหรอวะเนี่ย แม่งเอ
อืม้
ย ฟิล์มไหนวะ
เตียงนอนเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ใช่ไปกวนมันเหรอ
หน้าไม่เป็นไรหรอก
ห้องห้องมันอยู่นี่จำได้อยู่นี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 ่ห้องนี้ห้องนี้เออห้องนั้นแหละ เฮ้ย
โอ้แล้วประตูก็ไม่มีด้วยนะ
อยู่ปะวะ ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์ม
อ่า อ่าพี่
ฟิล์ม
อ่ะ
ตื่นเออ
อ่า
ตื่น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 ยัง
เอาตื่นตื่นแล้วพี่ตื่นแล้ว
เออวันเนี้ยคือมีมีคิวถ่ายของเองอะ
โอ้โอ้ลืมเกือบลืมไปเลยพี่อ๋อ
ไปเลยไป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 เลยก็ได้ไป
มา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 
เอ้าแล้วไอ้การไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่พี่
อ๋อสงสัยไปทำธุระ
สงสัยไม่สบาย
อ๋อไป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 
นั่นแหละ
อืม
วันนี้ถ่ายข้างนอกเออวันนี้เรามีถ่ายข้างนอกไปเลย ข้างนอกไปฟิล์มตามบอยไปเลย
ฮะให้กูนำเนาะ
จัดไป
ใช่มึงนำเพื่อน
<laughs>
กล้องพร้อมอะไรพร้อมแล้วเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้ว
มาตันแล้วเฟบบี้ มึงผู้หญิงนะมาโถ
ไป เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย แล้วแล้วพี่
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยบอยไอ้บอยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตัวอะไร
อย่าเรียกกู
เฮ้ยไม่เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วมันตายแล้ว
อย่าเรียก
มันตายแล้ว ตัวอะไรวะ เฮ้ย
หอยทากกูมองเหมือนหอยทากเลยเพื่อน
อุ้ย ไม่ได้
ดีนะมันผมมาแค่ตัวเดียว
เออ
รีบปิดประตูปิดประตูปิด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 ทัน เอาไงดีวะ มึงเอ้ย
โอ้ สวัสดีเพื่อนสวัสดี
โอ้โห
เอาไงดีวะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เฮ้ยจำได้จำได้ไอในสตูดิโอเฟนคลับอะ
สวัสดี อืม มีชิเกาะอยู่ใช่ไหม
เออแต่อยู่ตรงไหนอะลืมแล้วอะจำไม่ได้อะ
งั้นแยกกันหาดูห้องนี้แล้วกัน
เดี๋ยว อ่ะกูห้องนี้
อ่ะ
ไม่เจอว่ะ ห้องห้องนี้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนไหน
มาดู
ใช่เหรอ
ไหนไหน
มาดูดูเนี่ย
อุ้ยยัดแค่
เฮ้ย โคตรเท่
อุ้ย
เอานี่เลยกัน ดาบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เยเท่ โคตรเท่ไส้กรอกสองแท่งโอ้โห
ใช่หรือเปล่า
อะไรวะโอเมโอเมก้าซอส
เฮ้ย
เย็ด
นี่ของดีเฮ้ยแต่เรายังไม่ได้ขอ
โคตรเท่
ซี โอ นะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไร
อ่า
เขาไม่ว่าแล้วพี่
สถานการณ์เฉพาะหน้าใช่ไปอุ้ย อุ้ย โหแม่งเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะอุ้ย
อืม
ดูมันวิ่งมาดิ
หอยทากโอ้โหหอยทากคุงโอ้โห
หอยทากคุง
โอ้โห
โอ้ย
บอยหลังฟิล์มนั่นแหละเพื่อโอเค
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
โอ้โห
สวย
โอเค
easy
เฮ้ย
ดีเลยนะ
แล้วว่าแต่ถ่ายที่ไหนนะอ๋อเออข้างนอกข้างนอกมานี่มานี่ ขึ้นมาเลยเออนั่นแหละ ทางไหนนะบอยซ้ายขวาหรือตรงไปนะ เออ
ขวาร้ายซ้ายอาปีเพื่อน
อ๋อทางนี้ทางนี้ ทางนี้เออใช่ทางนี้
อ่ ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
ทางนี้
ลงเฮ้ยลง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 เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแม่ง
เฮ้ย เฮ้ย
กอซิล่า
เอ้ยแม่งแม่งแม่ง
พี่
ก็เซลาพามึงตัวแค่นี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันดิจิมอนปะวะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันอากูมอนนี่ว่า
เออว่ะ
ไงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยดูตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยบอย
ตี ตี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 
ตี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 
ตี ตี
ตี
ตีมันไม่ใช่
ตี
ตี
ตีกู
ตีตี
อ๋อตี
ตี เกือบตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึงมันใช่ไหม
เราได้แหละ
เรานี่แหละ
แม่
ให้ตายเถอะ
งวิวิมันตีแรงอยู่นะมันตีแรงอยู่นะ
ชิว
หมายถึงเราตีแรงอยู่
มันตีแรงอยู่นะ อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยมันเฮ้ยมันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วก็ตายแล้ว
เอาดิบอยเอาดิเอาดิ
ก็ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายแล้ว
กูนี่แหละใกล้ตายแล้วเนี่ยมึงจะตีกูไปถึงไหนเนี่ยไอ้
ชิวอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย หมดหมดแล้วใช่ไหม
หมดทุกข์หมดโศกกันแล้วเนาะ
โอ้โห
เฮ้ยอย่าทุบรถ ไปต่อไหม
ไป
let's go
เฮ้ยแต่เหมือนลืมของไว้ว่ะไปเอาไปเอาของกันก็ได้ น่าจะไม่นาน
เออมึงนี่ขี้ลืมนะ
โทรได้เวลา
เออไม่เป็นไรกูให้อภัย
ลืมหยิบโน้ตบุ๊กไงเออต้องหยิบโน้ตบุ๊กทุกคนด้วยนะของฟิล์มด้วยของไอ้ไอ้บอยด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ต้องหยิบไปทุกคนเลย
ชิว
ต้องหยิบต้องหยิบมามามา ห้องเองอยู่นู่นใช่ไหมวันนี้ห้องเองอยู่นู่นห้องนู่นนั่นแหละไอ้บอย
ใช่แล้ว
บอย
มาแล้ว
มาหยิบโน้ตบุ๊ก เร็วๆเพื่อนเร็วๆเอ้ยเอาแฟลชไดรฟ์ออกก่อนดีกว่า เฮ้ยเอาออกไม่ได้ หยิบเลยละกัน บอยเพื่อนนั่นแหละได้หมดแล้วมึงได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้
กูว่า Wi-Fi น่าจะไม่ได้ว่ะอยู่กูหยิบ Wi-Fi ไปด้วยแล้วกัน โอเคพร้อม
เอองั้นงั้นใช้ Wi-Fi มึงแล้วกัน
โอ้โหได้เล่นไง ไม่เป็นไรคนจ่ายค่าเน็ตไม่ใช่กู ซี อี โอ จ่าย
<laughs>
สวยพี่ไม้อีกแล้ว
เตรียมเงินไปด้วยละกัน ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะไปได้ละเฮ้ยไม่ได้ต้องมีทีวีทุกคนรอก่อนทุกคนรอก่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงการถ่ายทำหนังมันต้องใช้เวลานะน้องๆปึ๊บอะ
อุ้ย
ทีวีหายช่างมันเถอะไม่เป็นไรไอ้บอยจ่ายทีวีบอย ไปแล้ว
ไม่ใช่ทีวีกูของพี่ไม้อีกทีอ่ะ
<laughs> ไปทุกคนเฮ้ยเต้นอะไรกันตอนนี้เนี่ยมานี่เร็ว
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไปกัน
ไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไปไหนอะ
เออกูเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าที่นี่แหละมันเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากมันไม่มีไฟแบบไหม้เลยนะไม่มีสักที่เออ กูอุตส่าห์พูดแล้วไม่มีไฟไหม้เฮ้ยตัวอะไร
เยอะ เฮ้ยตัวอะไรอะพี่
เฮ้ยตัวอะไรวะแป๊บนึง
อะไรอะ
ขอตั้งโน้ตบุ๊กก่อนนะ <laughs> อยากถ่ายเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ดีมนี่มึงเซ็ตไว้เหรอ
ไม่กูไม่ใช่กูแต่ไม่รู้กูวางไว้หมดละกูพร้อมแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะบอยมึงลองไปทำความรู้จักกับเขาก่อนดิ บอยเพื่อน
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางตรงบนต้นไม้สูง
ไปดิบอยไปดิบอย
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวกูเซตแล้วอ่ะนี่อ่ะ
นี่อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเหี้ยโค้งตาย้
อุ ยอุ้ย เขาตีมึงปะ
อ้าว
อุ้ย
ไม่ตีมั้ง
อุ้ย
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะบอยไหวไหมเพื่อน โอ
มึงมึงเห็น้ว่ากูสบายดีไหมเพื่อน
ย <laughs> อุ้ยบินได้เหรอ บอยมัน
มีปีกก็ต้องบินได้ดิเพื่อน
เราน่าจะมีปืนนะเพื่อนเอาจริงๆโอ้โหมึงด่ากู
มึงนี่มันโง่จริงๆเลยเชียว ด่ามัน
อ๋อ
<laughs> นี่ต้องตีข้างบนตีข้างบน
ชิบ
ทำไมเราบินไม่ได้วะเพื่อน
มันเหมือนมันเตะกูอะเพื่อนกูตีมันทีนึงแล้วมันเตะกูทีนึงอะเห็นว่าขามัน
โอ้ฟิล์มไหวไหมฟิล์ม
บินไปทีจะเตะ
ไหวไหวอยู่พี่โอ้โห
โอ้อะไรวะเนี่ยแม่ง
หมายถึง
ตัวใหญ่เลย
หมายถึงฟิล์มไหวอ๋อ
สู้โคตรใหญ่ อะไรบอยเอ็งเอ็งเอืออะไรวะ
เออขอโทษ
อืม
<laughs> อุ้ย อุ้ยทำไมมันมันชอบบินหนีวะแม่งกูจะได้ตีสักทีไหมเนี่ย
วันนี้ก็ตีไม่ตายเอาเพื่อนพูดเลย
ปืนก็ไม่มีโอ้ อุ้ย
ไม่ไหวแล้วกูตี
อุ้ยกูใครตีกู
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อืม
อุ้ย
กูว่ากูว่าดื่มน้ำนิดนึง
เฮ้ยมันจะกินน้ำแล้วตอนนี้เนี่ยมานี่ไอ้บอยไอ้บอย โอ้กูเริ่มเหนื่อยแล้ว
สดชื่นเอ้ยกูรู้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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  ไม่ไหวแล้วเด้อไม่ไหวแล้วเด้อ ไม่ไหวแล้วเด้อ
ถึกเกิน
เต้นแล้วเด้อ เอ้ย เอาดิบอยมึงโอ้โหมึงไม่ทำอะไรเลยอะเพื่อน
มึงเห็นกูกระโดดตีมึง
ฟิล์มอยู่
ชิบ ชิบ
ตีไปโดนบอยแบบว่ามีแบบว่ามีอาวุธอะไรที่แบบเด็ดๆกว่านี้ไหมไม่มีเลยเหรอเพื่อน โอ้ย
อ่าดอกไม้ไง
โอ้ยฟิล์มตีพี่
อ๋อโอ้ติดบิดพี่โอ้โห
เล่นสักเกาะจะแตก อุ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วทุกคนครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เอาดิเอาดิบอยโอ้โหมึงไม่ทำอะไรเลยว่ะเพื่อนต้องปล่อยให้กูกูกับฟิล์มสู้กันสองคนเนี่ย
เออ กูกลับบ้านอะไรเหี้ย
เอ้ยอย่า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 มานี่
เฮ้ย อย่าเพิ่งน้อยใจพี่
เอออย่าเพิ่งน้อยใจดิน้องแม่งเอ้ย ไอ้บอยช่วยกูตีหน่อยดี
ดูกูไล่กลับไปหาไอ้เปาเลย
อ๋อ ดูดูฟิล์มแบบฟิล์มแบบโคตรตั้งใจสู้อ่ะ
ผมไม่ได้หรอกพี่มันใกล้ตายแล้ว
เฮ้ยแล้วมันดาบอะไรวะดาบมันโหดมากเลย
ดาบคู่ไงเพื่อนมึงไม่เห็นเหรอ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว
เพื่อนคนเลยดิ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว
มึงจะเมินกูอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใกล้ตายแล้ว
มึงตีกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยแบบฟิล์มแบบ the แบกอะเอาจริงๆตอนเนี้ย
เออจริงแล้ว
เอาดีมึงนั่งดูฟิล์มตีป่ะ
อยู่ละ ฮะ
แบก
ใช่เวลา พี วี พีไหมเนี่ยเพื่อน
นั่งดูทีมฟิล์มตีป่ะ
อ๋อเออว่ะน่าน่าสนนะอันนี้ก็น่าสนนะ
เออฟิล์มฟิล์มเดอะแบก
ฟิล์ม the แบกอยู่แล้วใช่ใช่ฟิล์ม
ใช่ใช่แล้วพี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เอ้ยเอ้ย
แมงแมงแมง
คอมโบ
เฮ้ย เฮ้ย ใกล้แล้วมันใกล้จบแล้วทุกคน
อือ
ตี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  อุ้ยแมงแมงไอ้บอยมึงจะเต้นหาผ้ามึงอะเพื่อนวันนี้ โอ้ย ไอ้ไอ้บอยเร็ว
มึงเห็นไหมกูทำอะไรอยู่เพื่อนมึงเห็นกูนั่งชักว่าวเพื่อน
อย่านะอย่าให้กูหยิบปืนนะ
<laughs>
อย่าให้กูหยิบปืนนะ
อย่าให้กูหยิบปืนใหญ่ยาวของกูนะไอ้สัส
แม่ง โอ้โหของมึงแค่เท่าหนอนนะเท่าหนอนอะ เนี่ยของกูอะอนาคอนด้ากูบอกเลย
เย็ดเค
มึงอนาคอนด้าส่วนกูอะก็อดซิลล่าทำไมหรอ
ทำไมหรอก็แต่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 ฟิล์มอาจจะบอกก็ได้นะของพวกมึงอะแค่แค่นิดน้อยของของกูพันโลกได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พันโลก
เฮ้ย
ไอ้โลก
ไม่
อย่าคุยเพลินมันจะตายแล้ว
ไอ้โลกยอมรับอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเมงเมง
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเมงเอ้ย
เบง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อะ
ไม่ดอกส้นตีนอะไรเลย
อ่ะกูมีของขวัญให้มีของขวัญให้อ่ะไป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 
เป็นของขวัญ
สรุปวันนี้ไม่ได้ถ่ายมืดพอดีเป็นไงล่ะ
เอาเอาโน้ตบุ๊กกลับด้วยไอ้เหี้ย
กลับบ้านแม่งเอ้ยไม่ได้ถ่ายพอดี เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เองว่างว่าฟิล์ม
น่าจะว่างแล้วพี่
เอองั้นงั้นก็เป็นพรุ่งนี้แล้วกันถ่ายพรุ่งนี้วันนี้ไม่น่าไม่น่าไหวละ
ได้เลย
แล้วอีกอย่างคือแม่งมืดแล้วด้วย กลับบ้านนอนดีกว่าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถกูรถกูเฮ้ยรถกูไป
มากลับบ้านกลับบ้านไอ้
เออ
ด้วย
เออ
เฮ้ยมึงขับไปไม่ได้บอยบอย
เอ้ย
บอย